คุณแม่สามารถเดินผ่าท่ามกลางสายฝนได้โดยที่ไม่เปียกฝนแม้แต่เม็ดเดียว คุณแม่สามารถหายตัวไปที่ไหนทุกที่ก็ได้ตามที่จิตท่านกำหนด คุณแม่สามารถย่อปฐวีได้ เดินทะลุกำแพง
ความศักดิ์สิทธิ์ของแม่มาแบบนี้มาลักษณะของว่าคนที่ลำบากคนที่ทุกข์ยากบริษัทล้มละลายบริษัทมีปัญหาก็ไปร้องขอไปจุดธูปบอก แล้วหลายๆอย่างเขากลับมา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับ และนี่ก็คือคุยไปเล่าไปในแบบหนุ่มคงกระพันนะครับ คุยไปเล่าไปใน อี พี นี้นะครับ ผมจะเล่าถึงเรื่องราวของบุคคลท่านหนึ่งครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นฆราวาสนะครับ แต่ท่านสามารถบรรลุธรรมและเข้าถึงธรรมชั้นสูงได้ จริงๆแล้วในศาสนาพุทธนี้นะครับ ก็เป็นศาสนาที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนนะครับศาสนาพุทธนั้นไม่ว่าท่านจะเป็นพระเกจิ พระภิกษุ หรือเป็นบุคคลธรรมดา หากว่าท่านผู้ชมนะครับ มีศีล มีสมาธิ มีปัญญาที่ดีนั้น ท่านผู้ชมก็สามารถเข้าถึงธรรม และสามารถบรรลุธรรมได้ทุกๆคนครับ ฆราวาสที่ผมพูดถึงในวันนี้นะครับ ท่านเป็นผู้หญิงนะครับ และท่านก็สนใจในเรื่องการทำสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน และศึกษาอย่างจริงจัง จนสามารถบรรลุฌานชั้นสูงได้เกิดปาฏิหาริย์มากมาย มีเรื่องอัศจรรย์มากมายในประวัติชีวิตของท่านนะครับ แล้วก็มีผู้คนเคารพศรัทธามากมาย รวมทั้งมีวัตถุมงคลชื่อดัง ที่มีมูลค่าหลักแสน หลักล้าน บุคคลที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ ก็คือคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติมครับ คุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนั้นหลายๆคนก็อาจจะเรียกท่านจนติดปากว่าเป็นแม่ชีบุญเรือนโตงบุญเติมนะครับ แต่จะเรียกอย่างไรก็แล้วแต่ไม่มีชื่อไหนที่ผิดทั้งนั้นนะครับ หากท่านผู้ชมมีโอกาสเดินทางไปที่วัดสัมพันธวงศ์นะครับ ซึ่งก็เป็นวัดใหญ่ที่สวยงามแห่งหนึ่งของย่านเยาวราชนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่ที่แม่ชีบุญเรือนนั้นได้เคยมาบวชเป็นแม่ชีอยู่ที่นี่ และเรื่องราวอัศจรรย์ เรื่องราวปาฏิหาริย์ต่างๆ ก็เกิดขึ้นที่นี่มากมายนะครับ ดังนั้นสถานที่แห่งนี้วัดสัมพันธวงศ์จึงมีความผูกพันกับคุณแม่บุญเรือนเป็นอย่างมากครับ
ปกติตรงนี้จะเป็นที่ว่างนะครับ เดิมทีหลวงพ่อพระเทพวชิโรดมนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนี้ท่านได้ดำริและริเริ่มสร้างศาลาทรงไทย หลังนี้ขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ก็เสร็จสิ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ คุณแม่เป็นอุบาสิกาถือว่าสุดยอด องค์หนึ่ง ที่เรียกองค์เพราะว่าหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอธิธาตของคุณแม่ ไม่ว่าจะเป็นขี้เถ้าพูดกันง่ายๆเนาะเป็นขี้เถ้าของคุณแม่นี่ก็ตามความรู้สึกของเราตามภาพที่เราเห็น ก็จะเป็นพระธาตุ ไปหมดแล้วนะครับ ตามตามคำสันนิษฐานนะครับของเราตามที่เราได้บทเรียนมา เราก็ได้รู้สึกว่า แม่คือ อรหันต์
แม้ว่าจนถึงปัจจุบันนี้นะครับแม่ชีบุญเรือนจะละสังขารไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ประมาณ หกสิบ กว่าปีมาแล้ว แต่ประชาชนหรือว่าผู้คนก็ยังคงศรัทธาและก็เลื่อมใสในแม่ชีบุญเรือนนะครับ ก็จะมีผู้คนมากมายเดินทางมาที่วัดสัมพันธวงศ์เพื่อกราบไหว้ขอพร และสาเหตุที่มีผู้คนมากมายนะครับ นิยมนำผลไม้นั่นก็คือกล้วยมาถวายแม่ชีบุญเรือนนะครับก็เพราะสาเหตุที่ว่าในวันที่ท่านมีชีวิตอยู่นั้น คุณแม่บุญเรือนนั้นก็จะนำกล้วยนั่นแหละครับนำมาอธิษฐานจิต แล้วว่ากันว่านะครับ กล้วยจากการอธิษฐานของแม่ชีบุญเรือนนั้น ก็สามารถรักษาผู้ป่วยได้จริงๆ ซึ่งนอกจากเรื่องราวของการทำวิปัสสนากรรมฐานแล้ว สิ่งที่แม่ชีบุญเรือนศึกษานะครับ แล้วก็ชอบทำอีกอย่างนั่นก็คือเรื่องราวของการรักษาโรคด้วยวิชาสมุนไพร หรือการรักษาโรคด้วยการบีบนวดต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่แม่ชีบุญเรือนถนัด
วัดสัมพันธวงศ์เนี่ยเป็นวัดที่มี คณะ ศิษยานุศิษย์เยอะ แล้วก็พระภิกษุสามเณรในสมัยนั้น เป็นสำนักเรียน ซึ่งเราเป็นสำนักเรียนที่มีสามเณรและพระภิกษุสงฆ์เป็นพันรูปที่มาเรียนที่นี่ พูดได้ง่ายว่าคุณแม่ก็อยากมาช่วยเหลือคน แล้วก็อยากมาสั่งสอนคน ซึ่งวัดนี้ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุหรือสามเณรหรือว่าทายกทายิกาก็จะเยอะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่บุญเรือนเนี่ยท่านก็เป็นฆราวาสปกติทั่วไปนะครับที่ท่านก็มีครอบครัวนะครับสามีของท่านก็คือสิบตำรวจโทจ้อยโตงบุญเติมนะครับต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าท่านก็เป็นตำรวจนะครับแล้วก็อาจจะชอบดื่มสุราเป็นประจำนะครับแต่หลังจากที่สิบตำรวจโทจ้อยสามีแม่ชีบุญเรือนเนี่ยได้เข้าบวชในพระพุทธศาสนานะครับก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะครับจากบุคคลที่ชอบดื่มสุราเป็นประจำแต่กลายเป็นคนที่รักษาศีลแล้วก็มั่นคงในศีลในธรรมนะครับเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยฮะเลิกดื่มสุรานั่นคือสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้แม่ชีบุญเรือนนั้นได้มีความสนใจแล้วก็ศรัทธาในพระพุทธศาสนาอีกหนึ่งสาเหตุนะครับคุณแม่บุญเรือนนั้นเป็นหลานของหลวงพ่อพริ้งเกจิชื่อดังแห่งวัดบางประกอกนะครับหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอกนั้นถ้าท่านผู้ชมนะฮะเคยฟังช่องหนุ่มคงกระพัน official ดีๆจะได้ยินชื่อของท่านบ่อยมากๆเพราะว่าเป็นอาจารย์ของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับเป็นพระเกจิที่มากด้วยวิทยาคมพุทธาคมและเป็นพระเกจิที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัยเป็นอย่างมากนะครับหลวงพ่อพริ้งนั้นชื่อดังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆและพระอาจารย์ด้านวิปัสสนาของคุณแม่บุญเรือนคนแรกนะครับนั่นก็คือท่านเจ้าคุณพระมหารัชมังคลาจารย์ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ในขณะนั้นนะครับ
มีอยู่คืนหนึ่งท่านนั่งสมาธิปกตินี่แหละครับมีอาการลมแน่นแน่นลมคล้ายๆเหมือนหายใจจะไม่ออกหายใจติดขัดคุณแม่ก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าหากแม้นเราจะสิ้นลมก็ขอให้เราสิ้นลมณบัดเดี๋ยวนี้หลังจากนั้นอาการคุณแม่ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆชั่วขณะหนึ่งก็เหมือนมีคนมาผลักหัวคุณแม่ให้ขมำลงไป พอคุณแม่ลืมตามาอีกทีก็ปรากฏว่า ตัวเอง มาโผล่อยู่ในศาลาโรงทึมที่วัดสัมพันธวงศ์นะครับ ก็ด้วยความตกใจก็ได้ร้องเรียกคนให้มาเปิดแม่ชีซึ่งอยู่ด้านหลังด้านหลังศาลาโรงทึมก็ได้มาเปิดนะครับก็ได้เอาทางบ้านไต่ถามว่าท่านมายังไงอะไรยังไงคุณแม่ก็ได้บอกว่าเรานั่งสมาธิอยู่ที่บ้าน ทางแม่ชีที่อยู่หลังศาลาโรงทึมก็ แตกตื่น หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จก็ได้เรียกบุญเรือน คุณแม่บุญเรือนไปไต่ถามว่าเป็นยังไงอะไรยังไงหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าท่านสำเร็จจริงก็คืนนี้ให้มาปรากฏกายในศาลาโรงทิมเช่นดังเดิมก็ได้สั่งแม่ชีคณะแม่ชีทั้งหมดก็ตอนเย็นก็ปิดประตูปิดหน้าต่างลงดานทุกบานล็อกทุกบานก็ให้คณะแม่ชีเฝ้าไว้นะครับนะครับคณะแม่ชีตื่นมาทำวัดเสร็จตั้งแต่ตีสี่ตีห้าก็ได้เดินจงกรมก็มีแม่ชีรูปหนึ่งพูดขึ้นมาว่า บุญเรือนถ้าบุญเรือนแน่จริงถ้าบุญเรือนหายตัวได้จริงถ้าบุญเรือนมาปรากฏกายอยู่ในศาลาลงทึมนี้จริงเรานี่แหละจะเป็นคนแรกที่จะขอเป็นลูกศิษย์นะครับคุณแม่ก็เลย ตะโกนออกมาจากศาลาลงทึมว่า ใครอยากเป็นลูกศิษย์ฉันฉันมาแล้ว ก็สร้างความแตกตื่นให้คณะแม่ชีทั้งหมดแม่ชีทุกคนก็ได้วิ่งไปที่ประตูเพื่อเปิดประตูแล้วก็คุณแม่บุญเรือนนั่งอยู่ใจกลางศาลาลงทึมเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในขณะนั้นคนที่ขอคนที่พูดก็คือแม่ชีฟักในสมัยนั้นแม่ชีฟักก็ได้ก้มกราบคุณแม่ก็ได้ขอตัวเป็นลูกศิษย์คุณแม่เป็นคนแรกนะครับ
ท่านผู้ชมอาจจะเคยได้ยินคำว่าอภิญญาต่างๆมากมายนะครับในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะได้ยินคำนี้บ่อยๆว่าพระเกจิมีอภิญญาบ้างพระเกจิที่เข้าถึงอภิญญาญาณได้อภิญญาเป็นอย่างไรครับจริงๆแล้วอภิญญาญาณนั้นก็คือการอบรมจิตการเจริญสมาธิจนบรรลุธรรมขั้นสูงนะครับคนที่สามารถบรรลุธรรมขั้นสูงจนมีอภิญญาได้นั้นถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะครับก็อาจจะหมายความว่ามีหูทิพย์ตาทิพย์หายตัวได้นะครับสามารถรู้ล่วงหน้าได้รู้จิตใจคนได้หรือรู้ไปถึงอดีตชาติได้รู้ไปถึงอดีตชาติของคนอื่นได้นั่นคือบุคคลที่มีอภิญญาครับ และนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้คุณแม่บุญเรือนนะครับโตงบุญเติมเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาเพราะท่านมีอภิญญาและไม่ใช่มีอภิญญาธรรมดานะครับสิ่งที่ท่านได้แสดงให้เห็นว่าท่านมีอภิญญาญาณจริงๆนั้นน่ะมีประจักษ์พยานพบเห็นมากมายหลากหลายเหตุการณ์หลากหลายเรื่องราวแล้วก็ถูกบันทึกไว้มีสตอรี่เรื่องเล่ามากมายเลยทีเดียวครับ
ในสมัยของคุณแม่เนี่ยไม่มีใครเกินคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมซึ่งในสมัยนั้นเป็นอุบาสิกาถือว่าเป็นอุบาสิกาคนแรกและคนเดียวในประเทศไทยที่ได้ฌานสี่และอภิญญาหก คุณแม่สามารถเดินผ่าท่ามกลางสายฝนได้โดยที่ไม่เปียกฝนแม้แต่เม็ดเดียว คุณแม่สามารถหายตัวไปที่ไหนทุกที่ก็ได้ตามที่จิตท่านกำหนด คุณแม่สามารถย่อปฐวีได้ที่ลือเรื่องมากที่สุดคือจะเป็นเรื่องหายตัว หายตัวนี่ลือเรื่องมากมีคราหนึ่งที่หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระราชมังคลาจารย์จะ ไปทำกิจธุระที่จังหวัดเชียงใหม่ก็คือวัดท่าเจดีย์หลวง ก็ได้บอกคุณแม่บุญเรือนไว้ว่า บุญเรือนเดี๋ยวเราจะไปเชียงใหม่ ท่านช่วยไปทำความสะอาดกุฏิรับรอง ให้กับเราด้วยที่เชียงใหม่ ก่อนไปก็ท่านก็ได้สั่งแม่ชีไว้ว่าถ้าบุญเรือนเข้าฌานสมาธิให้ท่านหลายล้อมไว้ด้วยห้าคนแม่ชีอยู่ในกุฏิและสั่งพระภิกษุสงฆ์ให้นั่งเฝ้าหน้ากุฏิอีกห้ารูปให้ปิดประตูแล้วลงกร หน้าต่างทุกบานแล้วก็ให้ล็อกประตูด้านนอก แม่ก็ทำตัวปกติแม่ก็ไปนั่งบนอาสนะเสร็จแล้วแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะไม่อยู่เดี๋ยวเราจะไปเชียงใหม่คุณแม่ก็ได้เข้าฌานสมาธิประมาณสิบนาที แม่ก็ไป ร่างคุณแม่ก็ไปโผล่ที่ วัดท่าจีดีท่าเจดีย์หลวงที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่ง คนที่นั่นบอกว่าโอ้บุญเรือนทำไมคุณเบือนบุญเรือนมาเร็วจังนะครับหกโมงครึ่งบุญเรือนถึงแล้ว ในคราวเดียวกันก็ ระหว่าง กุฏิแม่ชีกับเรือนรับรองของพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จเนี่ยจะไกลกันมากมันจะต้องเดินอ้อมเดินอ้อมวิหารเดินอ้อมโบสถ์คือไกล มันไกลมากคุณแม่ทำอาหารถวายหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จก็ทำไงเดินไกลแม่ก็ เดินทะลุกำแพง ไม่ใช่กำแพงเดียวนะจ๊ะเดินกำแพงวิหารกำแพงโบสถ์ซึ่งในครานั้นมีคนเห็น หลายร้อยหลายพันคน
และหนึ่งในอภิญญาหกนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของการระลึกชาติในอดีตนั้นคุณแม่บุญเรือนได้มีบันทึกนะครับว่าท่านระลึกชาติของตัวท่านเองไว้ว่าในอดีตชาตินั้นครั้งหนึ่งท่านเป็นลูกสาวของเจ้าเมืองเชียงใหม่นะครับที่มีชื่อว่าสร้อยสุวรรณอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณ หนึ่งพัน ปีที่แล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นอีกชาติหนึ่งของท่านนั่นก็คือการมาเกิดในแถบจังหวัดอุดรธานีนั่นก็คือภาคอีสานของประเทศไทยในปัจจุบันนะครับ เป็นหญิงสาวที่มีชื่อว่าจำปา และส่วนอดีตชาติที่สามของท่านที่ท่านระลึกชาติได้ท่านเกิดอยู่ในแถบจังหวัดโคราชหรือจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านเป็นบุคคลที่มีชื่อว่า
เราคือนักรบเราคือผู้สูงศักดิ์เราคือคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ ในสมัยก่อนคุณแม่ชื่อโม ก็คือย่าโมนั่นเองครับ
อีกหนึ่งเรื่องราวอัศจรรย์นะครับที่มีบันทึกไว้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของปาฏิหาริย์การรักษาผู้คนของคุณแม่บุญเรือนนะครับเรื่องราวของสิ่งที่คุณแม่บุญเรือนเรียกว่าเป็นการอธิษฐานธรรม การอธิษฐานธรรมผ่านสิ่งของต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้อาหารของกินและทำให้ผู้ป่วยนั้นนะกลับไปรับประทานที่บ้านแล้วอาการป่วยก็หายอย่างน่าอัศจรรย์นะครับหรือแม้แต่ตำนานเรื่องเล่าที่มีคนบอกว่าหลายคนนะครับเดินไม่ได้มาหาคุณแม่บุญเรือนคุณแม่บุญเรือนก็เอามือแตะไปที่ขานะครับแล้วก็อธิษฐานธรรมบุคคลท่านนั้นนะครับก็สามารถลุกขึ้นมาเดินได้อย่างน่าอัศจรรย์และเรื่องราวของการอธิษฐานธรรมเหล่านี้แหละครับที่กลายเป็นที่มาของวัตถุมงคลชื่อดังของคุณแม่บุญเรือนไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางนะครับอย่างถุงเขียวเหนียวซับนะครับศิลาน้ำศักดิ์สิทธิ์ข้าวตอกพระร่วงแล้วก็ทัพพีนางกวักหลายๆท่านมีเก็บไว้นะครับก็จะทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองรวมทั้งด้านเมตตามหานิยมนะครับคนนิยมชมชอบวัตถุมงคลชิ้นเล็กๆนะครับที่โด่งดังไปทั่วประเทศและมีแต่ผู้คนนะครับอยากได้อยากสะสมเก็บไว้เป็นเจ้าของนั่นก็คือพระพุทโธน้อยนะครับซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่ท่านผู้ชมสามารถนำมาห้อยติดตัวไปไหนมาไหนได้นะครับแล้วก็จะโดดเด่นเรื่องของเมตตามหานิยมแล้วก็ว่ากันว่าโดดเด่นในเรื่องของการค้าขายเป็นอย่างมากครับ
ในคราวนั้นหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จเนี่ยเป็นเจ้าคณะจังหวัดของกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อเจ้าวาดวัดอาวุธวิสิการามนะครับที่อยู่บางพลัดมรณภาพลงท่านก็ได้เรียกหลวงพ่อสงวนมาเพื่อที่จะให้ไปดำรงตำแหน่งที่วัดอาวุธเจ้าวาดองค์ก่อนก่อนที่หลวงพ่อสงวนจะไปสร้างโบสถ์ไว้แต่ยังไม่เสร็จหลวงพ่อสงวนก็เลยได้เข้ามากราบเรียนหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จว่าหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จขอรับโบสถ์ยังไม่เสร็จ ผมก็ไม่ได้มีวิชาอาคมอะไร นะครับก็จะทำอย่างไรให้โบสถ์เสร็จ หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จก็เอ่ยตอบมาว่า ท่านก็ไปขึ้นฌานสมาบัติกับอุ่นเรือนเขาสิ พอไปขึ้นฌานสมาบัติกับคุณแม่ได้ระยะหนึ่งก็ได้ขออนุญาตคุณแม่ สร้างวัตถุมงคลคุณแม่ก็บอกก็ได้ท่านจะสร้างกี่องค์เขาบอกท่านจะสร้างหนึ่งแสนองค์คุณแม่ก็ได้บอกไว้ว่ามะม่วงของเราเนี่ยปีหกเดือนละ เดี๋ยวเราจะอธิษฐานให้ออกช่อในเช้าวันรุ่งขึ้นซึ่งตอนกลางคืนคุณแม่ก็ได้เข้าฌานสมาบัติก็ได้อธิษฐานจิตให้มะม่วงนั้นออกช่อแล้วก็ออกจริงๆนะครับมะม่วงออกมาเก้าช่อครับได้ทำการ ตัดช่อมะม่วงทั้งเก้าช่อนั้นไปตากแดดและนำมาบดเป็นมวลสารในพระพุทโธน้อย
คือสร้างพุทโธน้อยมาเนี่ยก็ได้รับค่าความนิยมค่อนข้างสูงในปัจจุบันนะครับเพราะว่าอิทธิปาฏิหาริย์หลายๆอย่างการประพฤติปฏิบัติของคุณแม่เนี่ยเป็นที่ยอมรับของสังคมพระเครื่องหมู่นิยมสะสมพระเครื่องทั้งหลายเนี่ยก็ให้ความเคารพรักศรัทธามาก ความศักดิ์สิทธิ์ของแม่มาแบบนี้มาลักษณะของว่า คนที่ลำบากคนที่ทุกข์ยากบริษัทล้มละลายบริษัทมีปัญหาก็ไปร้องขอไปจุดธูปบอก แล้วหลายๆอย่างเขากลับมา เอาอย่างว่าเนี่ยสมมติเราจะหาเงินสักล้านหนึ่งเวลาเราจำเป็นที่ใช้เงินล้านหนึ่งเนี่ยเราก็จะเอาแม่ขึ้นมากำอธิษฐาน อันนี้คือเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะไม่ใช่เรื่องไวๆนี้กำอธิษฐาน แล้วพอสักวันสองวันเนี่ยมันก็จะมีแบบเอาคนมาขายเรามั่งหรือว่าเรียกเราไปซื้อแบ่งกันมั่งก็ได้เงินมาตามที่เราอยากได้คือล้านล้านกว่าเงี้ยเพราะผมเองเนี่ยเอาตรงๆนะแม่ชีเนี่ยแม่แม่เนี่ยผมใส่ไม่ได้นานพอผมใส่อยู่เดี๋ยวก็จะมี เอฟ ซี แฟนคลับลูกศิษย์มาขอ แล้วก็โรคจิตแม่งที่อยู่ในกล่องไม่เอาจะเอาในคอ ก็เลยตอนหลังก็เลยไม่ได้แฝน พอแฝนมาให้แฝนแล้ววันนี้ดูเฮ้ยเอาเท่าไหร่เนี่ยบอกอันนี้ไม่ได้ขายกันเฮียไว้ใช้เฮ้ยเท่าไหร่ก็พูดมาสิพอเราไม่ให้สมมติพระห้าแสนเนี่ยเจ็ดแสนได้ไหม มันก็จะเป็นอย่างนั้นไป
และในปีนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีนะครับที่อาจารย์รักศรีเกตแฟนพันธ์แท้พระพุทธรูปนะครับเซียนพระชื่อดังระดับประเทศพี่ชายของผมเองนะครับท่านได้จัดสร้างนะครับวัตถุมงคลนั่นก็คือพระพุทโธน้อยรุ่นย้อนยุคนะครับโดยได้ถอดแบบจากพระพุทโธน้อยซึ่งเป็นวัตถุมงคลชื่อดังของคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมนะครับท่านมีความศรัทธาในตัวของคุณแม่บุญเรือนเป็นอย่างมากและได้จัดสร้างขึ้นโดยได้นำสุดยอดมวลสารจากทั่วประเทศนะครับและได้นิมนต์นะครับพระเกจิชื่อดังจากทั่วประเทศในพศนี้มาปลุกเสกหรือว่าอธิษฐานจิตพระพุทโธน้อยย้อนยุคในครั้งนี้ด้วยนะครับและพิธีมหาพุทธาภิเษกนั้นก็ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับถึงสองครั้งด้วยกันที่จังหวัดจันทบุรีและที่วัดสัมพันธวงศ์นะครับสมกับเป็นเซียนพระระดับประเทศจริงๆนะครับอาจารย์รักศรีเกต
ไม่มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายอ่ะใครก็ได้ที่คิดว่าเดินไปวัดสัมพันธวงศ์เดินไปวัดอาวุธแล้วจะไปขอสร้างคงคงไม่ได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าโดยส่วนรวมแล้ววัดเขาก็มีกิจกรรมของวัดที่เขาดูแลตัวเขาเองได้ สองเนี่ยด้วยความรักและเคารพในองค์ท่านเจ้าคุณ ซึ่งท่านอนุญาตง่ายๆแล้วไม่ต้องมาเสียเงินเสียทองอะไรโอเคไปทำการกุศล และฉันก็จะไปเป็นประธานให้ถ้ารับปากเองนะท่านจะไปเป็นประธานให้ผมว่าไม่กล้าทุกอย่างไม่กล้าแม้แต่จะนิมนต์ท่านไปเพราะหนึ่งมันไกลใช่ไหมแต่ท่านบอกว่า ทำแล้วเดี๋ยวท่านไปเป็นประธานให้
โดยวัตถุประสงค์นะครับก็เพื่อช่วยเหลือเรื่องของการกีฬานะครับจัดหางบประมาณในการหาที่พักให้กับนักกีฬาในกีฬาแห่งชาติที่กำลังจะเกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีในปีนี้ด้วย
เพราะว่าวงการพระหรือสังคมพระเนี่ยมันอยู่ด้วย การทำบุญการเจือจานการช่วยเหลือสังคมอันนี้มันเป็นนโยบายหลักเลยอย่าลืมว่าการกีฬาเนี่ยมันสร้างคนให้เป็นคนผมก็เลยคิดว่าอย่างนี้ ผมจะช่วยสร้างพระอีกทางหนึ่งทีนี้ผมก็มาคิดว่าตอนนี้พระพุทโธน้อยได้รับความนิยมค่อนข้างสูงปีสองปีมาเนี่ยรุ่นเก่าๆเนี่ยโดยเฉพาะพิมพ์จัมโบ้เนี่ยมีมูลค่าการสะสมถึงหลักล้าน พิมพ์ต่างๆก็หลักแสนหลักหมื่น ซึ่งมันเอาตรงๆก็คือเกินเอื้อมเราก็ไม่นึกว่าเราจะทำยังไงที่จะเป็นแบบย้อนยุคคือได้รูปแบบพิมพ์ทรงแบบเหมือนเดิมทุกอย่างใครเห็นก็ปรารถนาเงี้ยตรงนี้แหละมันจะไปช่วยของการที่คนอยากมีแล้วก็พร้อมที่มีใจจะช่วยนักกีฬาอย่างเช่นง่ายๆนะครับชุดหนึ่งสี่องค์เนี่ยพันห้าพันห้าเราถือว่ามนุษย์เงินเดือนก็ซื้อได้ ผมเนี่ยอยากได้ แม่ชีแตกๆหักๆซึ่งผมเองก็มีบางส่วนก็ไม่เยอะเราก็ร้องขอไปทาง หลวงพี่บุญพิทักษ์ซึ่งแกเนี่ยได้ไปขอวัดอาวุธได้มาเป็นถุงๆเลยแตกๆหักๆเหลือเยอะมากเป็นถุงเป็นกิโลอ่ะ ก็ถามว่าหลวงพี่เหลือไหมผมจะมาจัดสร้างพระพุทโธน้อยแกก็บอกเอาโยมรักเดี๋ยวฉันส่งมาให้แล้วแกก็ส่งมาให้เป็นถุงเลย แล้วผมก็ไปเอาวัดเกตของผมหักครึ่งองค์หนึ่งไปขอเศษวัดระฆังไปขอเศษบางผมจากอาจารย์ต้อยรวมทั้ง ยี่ห้าศตวรรษเนี่ยผมเก็บเนื้อดินไว้เป็นร้อยองค์ผมก็นำมาใส่หมดเพราะผมถือว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่ เป็นพิธีเรียกว่าอีกร้อยปีเราก็จัดไม่ได้อะ ผมก็ไปหาครูบาริยชาติท่านก็มอบชันหมากมาแล้วก็อธิษฐานจิตให้ด้วยแล้วก็ไปหาท่านอาจารย์ดิเลกท่านก็อธิษฐานจิตให้ไปหาอาจารย์ต้อมไปหาท่านเจ้าคุณสุริยันหลวงพ่อช้างหลวงพ่อช้างนี่ก็มอบขมิ้นเสกขมิ้นเสกนี่เป็นของญาติ เป็นของโยมพ่อโยมแม่ที่เก็บไว้ตั้งแต่สมัยไม่ชีอ่ะ แล้วก็บอกอ่ะจะรักเอาไปร่วมทำ ผมก็เลยกราบอาราธนาถวายฎีกาให้ท่านไปร่วมปลุกเสกด้วยทีนี้เมื่อมวลสารเรียบร้อยปั๊บแม่พิมพ์เนี่ย ผมใช้องค์แชมป์ทุกองค์ที่ผมครอบครองอยู่จัมโบ้พิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กที่แชมป์แชมป์ซึ่งมีมูลค่าองค์หนึ่งหลายแสนหรือหลายล้านเนี่ย เอามาถอดแบบ ถอดแบบขยายแบบให้ตรงแล้วก็เท่ากับ องค์เดิมอ่ะเราก็เลยได้พระพุทโธย้อนยุคเนี่ยซึ่งเหมือนของจริงทุกประการทั้งพิมพ์ทั้งเนื้อแต่ผมรันเลขแล้วก็ตอกโค้ด มันก็เลยทำให้ว่าก็แยกจากเก่ากับใหม่ไป ของเก่าแพงแล้วทำของใหม่ที่ได้เอกลักษณ์ของเก่าแล้วได้จากต้นฉบับคือวัดสัมพันธวงศ์อนุญาตทำพิธีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือหน้าศาลากลางจังหวัด เมื่อได้ศาลากลางได้ผู้ว่าเป็นประธานทุกอย่างมันจบแล้ว มัน perfect ที่สุดแล้ว มีพิมพ์จัมโบ้มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็ก ประกอบไปด้วยเนื้อผงพุทธคุณเนื้อใบลานเนื้อปูนเสกและก็เนื้อดินนะครับแล้วมีพิเศษสุดเพิ่มมาอีกสองอย่างก็คือเงินกับทองคำแต่เงินกับทองคำเนี่ยผมไม่ได้จำหน่ายคือทองคำเนี่ยผมไว้เป็นของรางวัลในงานประกวด กับประมูล number หนึ่งเบอร์เก้าก็ไปประมูล ส่วนเนื้อเงินเนี่ยผมจะไปใส่ในกล่องสุ่ม คือผมผมสร้างอ่าเป็นชุดเนี่ย สี่พิมพ์สี่เนื้อเนี่ย สี่พันชุดชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็จะมีกล่องสุ่มกล่องนึงเนี่ยร้อยกว่าองค์แต่ตีสักกล่องละร้อยก่อนกล่องละร้อยเนี่ย กล่องละสามหมื่นแต่เราจะแถมให้คือจัมโบ้ตะกรุดเงินซึ่งไม่มีจำหน่ายใส่ไปอีกห้าองค์ แล้วก็ ประกันให้มีเนื้อเงินในนั้นหนึ่งองค์หรืออาจจะสององค์สามองค์สี่องค์ก็ได้แล้วแต่ใครจะแจ็คพอตได้พร้อมกันนั้นถ้าคุณเจอการ์ด การ์ดทอง ในกล่องนั้นคุณก็เอามาแลกกับพระทองคำอีกหนึ่งองค์เป็นแม่ชีทองคำอีกหนึ่งองค์ถ้าถ้าใครได้กล่องสุ่มที่มีพระทองคำเนี่ยแจ็คพอตเพราะว่าทองคำมันเกินบาท น้ำหนักมันเกินบาทมันเลยสามหมื่นไปไกลเลย
และแน่นอนว่าเรื่องพุทธคุณของพระพุทโธน้อยนั้นก็จะโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยมการทำมาค้าขายโชคลาภการเจ็บไข้ได้ป่วยพระพุทโธน้อยนั้นก็จะเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับท่านผู้ชมนะครับและถ้าหากว่าท่านผู้ชมสนใจนะฮะก็สามารถสั่งจองได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอขณะนี้และทางคงกระพันสโตร์นะครับและก็ขออนุโมทนาบุญที่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้ร่วมบุญกับอาจารย์รักษ์ศรีเกตในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ผมบอกได้เลยนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับไม่ว่าจะเป็นของพี่หนุ่มคงกระพันจะเป็นของตัวกับผมเองนะครับผมบอกได้เลยว่าคุณติดต่อสั่งจองไปยังเพจเหนือดวงฟังนะครับติดต่อไปทางเพจเหนือดวงเขาสามารถจะชี้แจงรายละเอียดปลีกย่อยได้ทุกอย่างก็ฝากไว้ พันห้าเป็นอะไรที่คุ้มมาก คุณได้แม่ชีย้อนยุคที่เหมือนทุกอย่าง คุณได้อิทธิฤทธิพุทธคุณครบ คุณได้พิธีปลุกเสกถึงสองครั้ง คุณจำไว้นะ ครอบครัวนึงไม่เกินสี่คนเนี่ย พ่อแม่ลูก คุณใช้คนละองค์เลย พ่อใช้จัมโบ้แม่ใช้พิมพ์ใหญ่ ลูกใช้พิมพ์เล็กพิมพ์กลาง ถูกไหมอันเนี้ย แล้วบางคนเนี่ย ห้างร้านบริษัท คุณจะไปแจก ลูกน้อง คุณจะไปแจกเจ้านาย เป็นอะไรที่แบบ สมบูรณ์แบบมาก และสุดท้ายนะครับ ผมฝากไว้เลยว่า ในวันที่ ยี่สิบห้า มกรานี้ หรือวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ ใครว่างผมกราบเรียนเชิญ ผู้ที่ไปร่วมงาน ผมมีพระแจก